หลายคนว่าเฮ็ดจั่งใดอันนี้ บ่แม่นปิ้งปลาเด้อ ปิ้งปลาร้าจ้ะ ปิ้งปลาร้านะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดสิกินนำเจ๊ฟ้า เห็นบ่ บ่ได้เค็มเด้อ สิบอกให้ อันนี้ปลากระแตบของเจ๊ฟ้าเฮ็ดประมาณได้ 4 เดือนน่ะ อุ้ย พี่น้อง สายกินพอกระเทิน เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องจ๋า กินปลาร้าเยอะเลย บ่แม่นกินปิ้งปลาธรรมดานะ พี่น้องมาจ้า แซ่บจริงๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง ทำเองนะนี่ ทำเองนะคะ บอกเลยว่า อร่อยจ้า